อะไรไม่รู้ป้าเดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะไปเนาะ
คนอวดค่ายในคืนนี้พบกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดที่คอมมันออกก่อน
เออลืม หนึ่งทุ่ม
ไม่ใช่จะตีหนึ่งแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้องส่วนกลางค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้อยู่ห้องอาคารสถานที่โสตศนูปกรณ์นะคะห้อง
อันนั้น
ค่ะ
ห้องวิจัยและบริการ
นั่นจิ
ค่ะวันนี้
บอกเลยว่า
ว่า
คนอวดค่ายคืนนี้พบกับสถานที่เฮียน กี่ที่วะ ห้าที่ หลักๆแน่นอนเจอกันนะจริงจริง
ห้องนอนน้องดาราศาสตร์ผู้หญิงค่ะเดี๋ยวเราจะมาสถานที่สยองสถานที่ที่หนึ่งมันล็อกอะ
สตาฟแน่ๆมันล็อก
อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นห้องค่ายชีวะค่ายเคมีคอมพิวเตอร์คณิตฟิสิกส์ค่ะ
สยองห้าห้าภาคยังไม่นอนพัดยังไม่นอนยังไม่นอน ยังไม่นอนสวยจ้ะยังไม่นอน น้องตื่นคือยังไม่นอน
เมื่อกี้ล็อกใช่ไหม เรียบร้อย เปิดได้ไงอ่ะ
วันนี้ก็ เจอกันใหม่วันหน้าเจอเจอฉันแน่รู้สึกแบบรำคาญควันนะ
ถอดไป
ถอดถอดไหม
ถอดถอดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะน้องแองจี้นะคะ
ทำไม
อ่า
ศาสตร์มปลาย
มปลายนะคะทำไมหนูตื่นคะลูกทำไมหนูตื่น หนูยังไม่นอนหรอคะหนูทำอะไรคะตอนดึกนะคะหนูไม่นอนหลับไม่หลับไม่นอนคะ
กี่โมงกี่ยาม
ใช่ค่ะอันนี้พี่ถามนะคะลูกหนูตอบได้ตอบให้เวลาสิบวินาทีในการตอบนะคะคือพี่เดี๋ยวพี่ถามทำไมถึงหนูต้องนอนด้วยคะเพิ่งนอนตอนนี้ทำไมหนูตื่นล่ะคะตอนนี้
ใช่แล้วสวย
นะ ค่ะน้องหนูชื่ออะไรคะลูกชื่ออะไรคะ
ชื่อนิว
มาจากค่ายอะไรคะ
ดาราศาสตร์มปลาย
แล้วหนูทำไมไม่นอนคะ
ค่ายหนูเลิกกลางคืน
อ๋อเลิกกลางคืนแล้วทำไมหนูถึงลุกขึ้นมาคะ
แต่แต่ตอนนี้จะเช้าอีกวันแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ตอนนี้ตีสี่ตีห้าแล้วนะคะตอนนี้หนู
ใช่จะเช้าแล้ว
ลูก
อ๋อหนูว่าหนูเพิ่งนอน
หนูไม่รู้หรอกค่ะอ่ะหนูนอนเลยค่ะลูกนอน
ไม่ใช่ต้องบอกว่าน้องไม่นอน
น้องไม่นอนนี่นอนดึกเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคือ
ใครตื่นคนนั้นแหละค่ะคือเป้าหมายของเรานะคะคราวนี้ควรจะกลัวตอนตื่นนะใครตื่นคนนั้นแหละค่ะโดน
ใช่ค่ะเราเดี๋ยวเราจะลงไปสถานที่เฮียนที่ต่อไปนะคะ
ค่ะอีกสามสถานที่
ชีวะและเคมี
โอเค ไปแล้วสิคราวนี้เราจะไปกันที่ชั้นสองนะคะ
เป็นสถานที่ที่เราอยากไปมากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เราจะไปเทียบกับเขาทำไมน่ะ
เออ
ไม่เล่น
สวยมาก
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปห้องชีวะและเคมีก่อน
อ่ะ ทางไหนอ่ะ โอ๊ย ไม่ได้
มองไม่เห็น
ไม่เห็นหน้าผู้ชาย
ตอนนี้ ก็ได้มาอยู่ที่ห้องคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาดู
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม สวัสดีค่ะพี่หมีพี่หมีตื่นได้ยังไงคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะทำไมพี่หมีตื่นคะ แล้วเราจะมา ทำไมถึงตื่นคะ
ได้ยินเสียงพี่
ได้ยินเสียงพี่เราไม่ถึงไม่ถึงได้ยินเสียงคะ
ตอนนี้เรามาแวะพักนิดนึงนะคะที่ห้องสตาฟส่วนกลางโอ้ยพร้อมยังพร้อมยังปะปะปะคราวนี้เราจะไปห้องสุดท้ายห้องนอนชายสถานที่เย็นที่สุดท้ายของคืนนี้
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็ตีสองสี่ห้า ไปห้องไหนพี่ชะเอม
ไปห้อง
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ดาราศาสตร์
ต้นแล้วก็ฟิสิกส์ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
ทำไมยังไม่นอน
ขอสัมภาษณ์นะคะทำไมไม่นอนคะตอนนี้
บอกเลยใส่ใส่
ใส่ใส่ใส่มาก
ทำไมถึงใส่คะ
ไสยศาสตร์
ทำไมถึงได้ไสยศาสตร์คะดูหน้าด้วยค่ะดูไสยศาสตร์ลงนะคะ
ดูนะคะว่าใครควรจะเป็นไสยศาสตร์ก่อนกัน
ใช่ค่ะ พี่กระตัวพี่กระตัวไหวไหมคะ
ไวมาก
ตอนนี้รู้ไหมว่าตอนนี้ตีห้าแล้ว
ใช่ค่ะกำลังจะเช้าแล้วดูนาฬิกาก็ได้นะคะ
เห็นไหม เช้าแล้ว นอนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูยังไม่นอน
ทำไมนอนหนูยังไม่นอนคะ ทำไมหนูยังไม่นอนคะตื่นทำไมคะ หนูทำไมไม่นอนคะดึกแล้วนะคะนอนไหมคะ
โอ้นอนเช้าไม่ใช่หรอ
นอนยัง
ใกล้เช้าแล้วเนี่ย
เช้าแล้วเนี่ย
ตีสี่แล้ว
อืม สวัสดีค่ะพี่เกมนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าทำไมพี่เกมถึงตื่นขึ้นมาคะตอนนี้
ผมก็งง
ทำไมถึงตื่นขึ้นมา
ตอนนี้ตอนนี้ก็จะเช้าเช้าแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะเราดูนาฬิกาตอนนี้ตอนใกล้ตีห้าแล้วนะคะ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนอนต่อค่ะ ไม่เชื่อนอนต่อนะคะ
วันนี้
น้องขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าทำไมน้องกดถึงตกใจคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตื่นมา
ตื่น
ตื่นมา
ทำไมถึงตื่นคะ
ตกใจคนไหนคะ น้องผมพูดผิดถูกเลย
แบบทำไมน้องเอิญ
อ่ะแล้วทำไมน้องโอมถึงไม่นอนล่ะ
ทำไมหนูไม่นอนล่ะคะตอนนี้อะ
ใช่ตอนนี้เช้าแล้ว
ตอนนี้เช้าหนูหนูไม่นอนเลย
ใช่ตีสี่กว่าแล้วอะ
ตีสี่นะคะ
ใช่ คะ ฮะอะไรลูก อ๋อจะนอนแล้ว
ไม่รู้ น้องน้องโอ๊ตนะคะ จากค่ายสิบบอกว่า ตืด มึงพวกมึงว่ากันแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยบอกแล้ว น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
อ้อมครับ
จากค่ายอะไรอ่ะก็ไปสถานที่ยังห้าสี่ใช่
เปลี่ยนธีมนะคะ
ใช่
เป็น question ที่มีชื่อ question ว่าทำไม ทำไมยังไม่นอน
ใช่ทำไมถึงยังไม่นอนนะคะ Why sleep
Yeah
ได้แค่นี้ภาษาอังกฤษ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อืม
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แค่นี้
โอเคค่ะฝันดีนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปด
Happiness is you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.